ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เมื่ออูเฟยเยี่ยนและหลินจูลู่ถูกกองทัพทหารชิงไล่ล่าไปจนมุมที่ภูเขาซื้อว่าน ยามนั้นพวกเขาหมดหนทางไป ได้แต่กระเจิญเข้าสู่หุบเขาที่เต็มไปด้วยหมอกพิษลึกลับที่ไร้สิ้นสุดนี้ ถ้ากองทัพทหารชิงไม่จุดไฟเผาต้นไม้ไปทั่วทั้งภูเขา คงจะไม่ทำให้เมิ่งฉางเซิงโกรธ และเขาคงไม่ได้ช่วยคนทั้งสองได้โดยบังเอิญหลังจากเมิ่งฉางเซิงช่วยเหลือทั้งสองคนแล้ว เขาค่อยได้ทราบว่าโลกภายนอกมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย ราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ของชนชาวแฮ่นถูกพวกชาวอนารยนีเจิญโค่นล้ม สิ่งนี้ทำให้เขาซึ่งเป็นชาวแฮ่นผู้หนึ่งรู้สึกเศร้าโศกเสียใจอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้เขาจึงยอมรับอูเฟยเยี่ยนและหลินจูลู่ทั้งสองเป็นศิษย์ถ่ายทอดทักษะแก่พวกเขา เพื่อให้พวกเขาสามารถยืนหยัดต่อสู้กับราชวงศ์ชิงได้ต่อไปส่วนเขาเองก็ยังไม่ละทิ้งความปรารถนาค้นหาหนทางแห่งชีวิตอมตะ ยังคงบำเพ็ญเพียรอย่างหนักต่อไปที่ภูเขาซื้อว่าน ในเวลานี้ความคิดของอูเฟยเยี่ยนล่องลอยไปที่ปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง อีกครั้ง เธอในเวลานั้นมีจิตใจเสน่หามอบให้ศิษย์พี่หลินจูลู่เพียงคนเดียวอย่างมั่นคง เพื่อจะได้อยู่กับชายคนรัก เธอถึงกับยอมอุทิศตนเข้าร่วมต่อต้านราชวงศ์ชิง แม้ต้องตายก็ไม่หวั่นเกรงพวกเขาร่วมมือกันลอบสังหารอูซานกุ้ย แต่คิดไม่ถึงว่าอูซานกุ้ยมีคนเก่งกาจมากความสามารถจำนวนไม่น้อยคอยคุ้มครองอยู่รอบกาย การลอบสังหารครั้งนั้นล้มเหลว ผู้กล้าพลีชีพที่เข้าร่วมปฏิบัติการครั้งนี้กับพวกเขาเสียชีวิตไปเกือบทั้งหมด แต่เธอและศิษย์พี่ต่อสู้เอาชีวิตเข้าแลกอย่างหนัก จนสามารถฝ่าเป็นเส้นทางเลือดสายหนึ่งหนีออกมาได้ หลังจากปฏิบัติการล้มเหลว ทั้งคู่ก็รู้สึกหดหู่ใจอย่างมากและในเวลานั้น หมิงใต้เกือบถูกทำลายจนสมบูรณ์ บนแผ่นดินใหญ่ไม่มีกำลังหลักที่จะต่อต้านราชวงศ์ชิงเหลืออยู่อีกต่อไป ดังนั้น หลินจูลู่จึงเสนอความคิดให้พวกเขาทั้งสอง เดินทางไปยังไต้หวันเพื่อเข้าร่วมกับกัวซิ่งเยียเจิ้งเฉิงกง โดยหวังว่าจะติดตามกัวซิ่งเยียต่อต้านความทะเยอทะยานของราชวงศ์ชิงต่อไป ทั้งสองพยายามดิ้นรนเพื่อหลบหนีจากการปิดล้อมของกองทัพทหารชิงทางตอนใต้ของยูนนานเดินทางไปไต้หวัน น่าเสียดายที่สวรรค์ไม่ยอมให้ความปรารถนาของพวกเขาเป็นจริง ครึ่งทางก่อนเดินทางไปถึง ข่าวการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของกัวซิ่งเยียก็แพร่กระจายกลับมายังแผ่นดินใหญ่ ในเวลานั้น ราชสำนักชิงแทบจะอดทนไม่ไหวที่จะให้มีการเฉลิมฉลองทั่วทั้งประเทศ เมื่อถึงเวลานี้ เธอกับหลินจูลู่ก็รู้สึกท้อใจเช่นกัน ทั้งสองรู้ว่ากำลังของพวกเขามีขีดจำกัดไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยมือเพียงสองข้าง นอกจากนี้กองทัพชิงตามล่าพวกเขาไปทุกที่ ด้วยความสิ้นหวัง ทั้งสองไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกลับไปที่ภูเขาซื้อว่าน เพื่อไปอยู่ร่วมกับเมิ่งฉางเซิงอีกครั้ง แต่ใครจะคาดคิดว่าเมิ่งฉางเซิงก็เดินทางมาถึงจุดจบของเขาในเวลานั้นเช่นกัน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ความคิดของอูเฟยเยี่ยนก็วิ่งไปข้างหน้าอีกครั้ง และมาถึงฤดูใบไม้ผลิปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม ภาพเหตุการณ์ในปีนั้นปรากฏจำชัดขึ้นในใจของเธออีกครั้งอย่างชัดเจน ราวกับเพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน เธอและศิษย์พี่กำลังทำสมาธิและฝึกลมหายใจ เมิ่งฉางเซิงซึ่งในขณะนี้มีคิ้วและหนวดเครายาวสีขาว เดินเข้ามาหาพวกเขาสองคนด้วยเอวที่ค้อมต่ำ พูดด้วยความสงบนิ่งว่า จูลู่ เฟยเยี่ยน พวกคุณสองคนมากับฉัน คนทั้งสองแค่รู้สึกว่าวันนี้อาจารย์ดูเหน็ดเหนื่อยมากกว่าปกติ แต่นอกจากนี้ก็ไม่ได้มีอะไรผิดสังเกตไป บทที่ ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ทั้งสองจึงตามเมิ่งฉางเซิงไปภายในห้องหินที่พักของเขา เมิ่งฉางเซิงชี้ไปที่เบาะรองนั่งสองอันข้างหน้า พูดกับพวกเขาว่า นั่งลง เมื่อเห็นสิ่งนี้ ทั้งสองก็นั่งท่าสมาธิต่อหน้าเขาด้วยความเคารพ เมิ่งฉางเซิงเริ่มต้นพูดขึ้นว่า แม้ว่าสายใยแห่งชะตากรรมระหว่างฉันกับคุณจะไม่ลึกซึ้ง แต่พวกเราก็อยู่ร่วมกันในฐานะอาจารย์และศิษย์ภายในใจของพวกคุณมีอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่หวังต่อต้านราชวงศ์ชิง ในฐานะอาจารย์ทั้งยังเป็นชาวแฮ่นที่อยู่บนแผ่นดินนี้ ฉันหวังให้พวกคุณจะสามารถสานต่ออุดมการณ์อันยิ่งใหญ่นี้ และกอบกู้บ้านเมืองของพวกเราชาวแฮ่นได้โดยเร็วที่สุด หลังจากพูดจบ เขาก็หยิบยาเม็ดสองเม็ดออกมาจากกระเป๋าของเขา วางลงบนโต๊ะหินตรงหน้าคนทั้งสอง จากนั้นพูดเสียงอ่อนล้าว่า ยาสองเม็ดนี้เป็นยาเม็ดขจีนิรันดร์ที่อาจารย์เคยบอกเล่าให้พวกคุณฟัง เมื่อได้รับประทานยาเม็ดนี้ อายุขัยจะยืนยาว ห้าร้อย ปี ภายใน ห้าร้อย ปี ท้องทะเลสามารถกลายเป็นทุ่งนา ฉันหวังว่าด้วยยาเม็ดทั้งสองนี้ พวกคุณจะบรรลุภารกิจอันยิ่งใหญ่ สามารถต่อสู้ขับไล่ชาวแมนจูราชวงศ์ชิงออกนอกด่านได้สำเร็จ อูเฟยเยี่ยนรู้สึกตื่นเต้นมาก เมื่อได้ยินว่ายาเม็ดที่อยู่ตรงหน้าของเธอ คือยาเม็ดขจีนิรันดร์ที่สามารถทำให้ตนเองมีอายุอยู่ได้ถึง ห้าร้อย ปี เธอกล่าวขอบคุณครั้งแล้วครั้งเล่า เฟยเยี่ยนขอบคุณท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์โปรดวางใจ เฟยเยี่ยนจะขับไล่จักรพรรดิแมนจูกลับไปยังหนิงกูทาให้สำเร็จได้อย่างแน่นอน หลินจูลู่มองไปยังยาเม็ดทั้งสอง จากนั้นเงยหน้าขึ้นมองเมิ่งฉางเซิงด้วยสีหน้าที่แสดงความรู้สึกบางอย่าง จากนั้นเขาถามขึ้นอย่างตึงเครียดว่า อาจารย์ ทำไมวันนี้คุณจึงมอบยาเม็ดที่ล้ำค่าเช่นนี้ให้กับศิษย์ เมิ่งฉางเซิงพูดอย่างเฉยชา หนึ่งพันปีดูเหมือนจะยาวนาน แต่สุดท้ายก็ยังคงผ่านไปคล้ายช่วงลัดนิ้วมือ เมื่อมาถึงวันนี้ดูเหมือนว่า อายุขัยที่ยืนยาวเป็นเพียงชีวิตปกติที่ถูกดึงให้เพิ่มขึ้น เหมือนทองคำแท่งหนึ่ง ต่อให้ถูกดึงออกมายืดยาวเพียงใด โดยเนื้อแท้ยังคงเป็นทองคำแท่งเดิม หลินจูลู่ไม่เข้าใจแม้แต่น้อย พูดอย่างว่างเปล่า อาจารย์ ศิษย์คนนี้โง่เขลา ไม่เข้าใจความหมายที่คุณพูดถึง หวังว่าอาจารย์จะชี้แนะ เมิ่งฉางเซิงพูดอย่างเฉยชา จูลู่ อาจารย์เริ่มเข้าสู่เตาในช่วงวัยกลางคน แม้ว่าจะมีชีวิตอยู่ได้นานนับพันปี แต่สถานการณ์มากกว่า เก้าร้อย ปีนั้นอยู่ในช่วงการทำสมาธิและบ่มเพาะ หากไม่ได้พบกับพวกคุณ คงไม่รู้หรอกว่าโลกภายนอกตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง เมื่ออาจารย์มาลองคิดดู แม้ว่าอาจารย์สามารถอยู่ได้ถึงพันปี แต่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมจริงๆก็อยู่แค่ไม่กี่สิบปี ส่วนชีวิตอีกเก้าร้อยปีที่เหลือนั้น ทั้งเงียบเหงาทั้งน่าเบื่อหน่าย ตอนนี้เมื่อคิดดูให้ดี หากไม่เข้าหนทางสู่เต่าคงจะดีกว่านี้ อาจารย์คงจะมีชีวิตที่มีความสุขในครอบครัวกับลูกหลาน หลินจูลู่ยิ่งงงงันมากขึ้น โพล่งออกมา อาจารย์ ท่านบ่มเพาะมานับพันปี เพื่อต้องการที่จะพลิกเปลี่ยนโชคชะตาฟ้าลิขิต หากวันหนึ่งท่านประสบความสำเร็จ สามารถโบยบินสู่สวงสวรรค์ ท่านจะมีชีวิตอมตะที่แท้จริงไม่ใช่หรือ เมิ่งฉางเซิงฝืนยิ้มอย่างน่าสมเพช เอ่ยคร่ำครวญว่า พลิกเปลี่ยนโชคชะตาฟ้าลิขิต คนเราจะพลิกเปลี่ยนโชคชะตาฟ้าลิขิตต่อต้านสวรรค์ได้อย่างไร มันเป็นแค่ความฝันลวงตาแค่ตื่นหนึ่ง นอกจากนั้นแล้วก็ไม่เหลืออะไร แต่คนเรายังยินดีที่จะตกอยู่ในความฝันลวงตานั้น เมื่อตื่นมาในยามค่ำคืน อาจารย์ค่อยตื่นจากความฝันพันปี พันปีดุจความฝันตื่นหนึ่ง ความฝันตื่นหนึ่งยาวนานนับพันปี อาจารย์นี้ช่างโง่เขลาเสียนี่กระไร เมื่อถึงยามนี้ หลินจูลู่ค่อยตระหนักว่าบุคลิกและอารมณ์ความรู้สึกของอาจารย์แตกต่างจากในอดีต เขาจึงรีบถามด้วยความเป็นห่วงว่า อาจารย์ วันนี้คุณเป็นอะไรไป ไม่ทราบว่าภายในใจคุณมีความเศร้าโศกหรือแค้นเคืองอันใดหรือไม่ เมิ่งฉางเซิงโบกมือ พูดต่ออย่างใจเย็นว่า อาจารย์ทั้งไม่มีเรื่องเศร้าโศกหรือแค้นเคืองอันใด เพียงแต่ขีดจำกัดรออยู่เบื้องหน้า ภายในใจรู้สึกไม่เต็มใจอยู่บ้าง ขีดจำกัด ทั้งหลินจูลู่และอูเฟยเยี่ยนหน้าซีดตัวสั่นด้วยความตกใจ ในเวลานี้ เมิ่งฉางเซิงกล่าวอย่างสงบนิ่งว่ากำหนดพันปีสำหรับอาจารย์มาถึงแล้ว แต่น่าเสียดายที่อาจารย์ยังไม่อาจไขปริศนาต่อไปได้ ไม่อาจยืดอายุให้ยืนยาวได้อีกต่อไป ยาเม็ดสองเม็ดนี้ถือเป็นของขวัญที่อาจารย์มอบให้ก่อนอาจารย์จะจากไป หลังอาจารย์จากไปแล้ว ให้พวกคุณสองคนรับประทานยาเม็ดนี้ ค่อยลงจากเขาไปต่อสู้กับราชวงศ์ชิงต่อไป หลินจูลู่น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว สีหน้าแสดงออกถึงความไม่เชื่อ ถามว่า อาจารย์ คุณคงกำลังล้อศิษย์เล่นใช่ไหม ร่างกายคุณแข็งแรงมาก ทำไมคุณถึง เมิ่งฉางเซิงยิ้มที่มุมปาก พูดว่า ไม่ว่าจะแข็งแกร่งสักเพียงใด คนเราก็ไม่อาจเอาชนะเต่าแห่งสวรรค์ได้ อย่างดีที่สุดคือชะลอมันออกไป ตอนนี้ดูเหมือนว่าเต่าแห่งสวรรค์ของอาจารย์ได้มาถึงกำหนดแล้ว คงจะไม่เกินอีกวันสองวันข้างหน้า อูเฟยเยี่ยนที่อยู่ข้างๆนึกถึงเรื่องบางอย่างได้ รีบพูดว่า อาจารย์ ถ้าหากเส้นทางที่สวรรค์กำหนดของคุณมาถึงแล้ว ถ้าเช่นนั้น ถ้าเช่นนั้น เมื่อพูดมาถึงตอนนี้อูเฟยเยี่ยนอ้ำอึ้งขึ้นมาทันที เธอลังเลและไม่กล้าพูดต่ออีกต่อไป เมิ่งฉางเซิงมองไปที่อูเฟยเยี่ยน ถามด้วยรอยยิ้ม เฟยเยี่ยน คุณอยากจะพูดอะไรก็พูดออกมาเถิด ไม่เป็นไรหรอก อูเฟยเยี่ยนเม้มปากของเธอ รวบรวมความกล้าหาญพูดว่า อาจารย์ ในเมื่อเส้นทางที่สวรรค์กำหนดของคุณมาถึงแล้ว สิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาตลอดชีวิต รวมทั้งเครื่องมืออุปกรณ์และยาเม็ดที่คุณปรุงกลั่นมาได้ในชั่วชีวิตนี้ สามารถส่งต่อให้ฉันและศิษย์พี่ได้หรือไม่ มิฉะนั้น หากคุณ หากคุณจากไปจริงๆ สมบัติเหล่านี้จะได้ไม่สูญเปล่า เมิ่งฉางเซิงมองดูยาเม็ดขจีนิรันดร์สองเม็ดที่อยู่ในมือ จากนั้นมองไปที่อูเฟยเยี่ยน เขารู้ว่าอูเฟยเยี่ยนกำลังคิดอะไร อูเฟยเยี่ยนต้องคิดว่า เขามีชีวิตอยู่มายาวนาน บ่มเพาะมาเป็นเวลานับพันปี แน่นอนว่าในมือของเขาต้องมีสมบัติล้ำค่ามากมายนับไม่ถ้วน เป็นไปไม่ได้ที่จะมียาเม็ดขจีนิรันดร์เพียงสองเม็ด ก่อนที่เมิ่งฉางเซิงจะพูดอะไร หลินจูลู่ก็ตวาดกล่าวตำหนิเธออย่างรุนแรงว่า เฟยเยี่ยน คุณพูดเรื่องอะไร คุณพูดเช่นนี้กับอาจารย์ได้อย่างไร จูลู่ ไม่ต้องพูดแล้ว ในเวลานี้ เมิ่งฉางเซิงยื่นมือของเขาออกมาห้ามหลินจูลู่ จากนั้นหันหน้าไปมองอูเฟยเยี่ยนอีกครั้ง กล่าวด้วยรอยยิ้มว่า เฟยเยี่ยน อาจารย์มีชีวิตอยู่ได้อย่างยาวนาน แน่นอนว่าสิ่งที่เรียนรู้รวมทั้งสมบัติวิเศษมีอยู่ไม่น้อย ไม่ใช่ว่าอาจารย์ตรณีจึงไม่ส่งมอบสิ่งของเหล่านั้นแก่คุณ เพียงแต่โชควาสนาของคุณนั้นไม่เพียงพอ ไม่อาจได้รับการสืบทอดความรู้และสิ่งของต่างๆจากอาจารย์